สวัสดีค่ะ มาพบกับวันรับแขกค่ะในเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วง แล้วก็ผมบางแก้ปัญหาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ วันนี้ค่ะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากไปเจอคุณออยกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
วันนี้เนี่ยอยากให้แนะนำหน่อยเพราะว่าเป็นปัญหาโลกแตกของหลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะใครที่แบบผมร่วงผมบางมีเคล็ดลับอะไรมาแนะนำบ้าง
โอ้จริง ค่ะ โอ้โหวันนี้อ้อยมีเคล็ดลับดีๆนะคะมาฝากให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวภายในหนึ่งเดือนเห็นผลแน่นอน เพราะปัญหาไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมบางผมยาวช้า
ค่ะ
ผมแสกกลางคุณผู้ชมแล้วรู้สึกเย็นวาบว้าวว้าวแหว่งแหว่งแบบนี้
ค่ะ เออ
วันนี้คุณผู้ชมคะหมดกังวลได้เลย เพราะว่าเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมผมขึ้นได้ภายในหนึ่งเดือน เพราะว่าปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยเจอกับตัวออยเอง คือตั้งแต่ตื่นนอนมาพี่ด้าสิ่งแรกเลยคือผมมันร่วงเยอะมากตามเตียงตามหมอนตามที่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เวลาเราสระผมเคยเป็นไหมคุณผู้ชม คือมันรู้สึกว่าเวลาหยิบจากท่อน้ำมาโอ้โหมันเป็นพวง
เป็นค่ะ <chuckles> แล้วใจหายเนาะเวลาเห็นแบบผมที่ท่อระบายเยอะๆอะ
ใช่แล้วมันเยอะมาก จริง มันร่วงขนาดนี้ยังไม่พอพี่ด้าพอเราเอามือแสกกลางหรือว่าเสยผมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มันร่วงติดตามนิ้วมงนิ้วมือแบบนี้เยอะมากค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ออยมีการคลอดน้องด้วย
ค่ะ
ฮอร์โมนก็ตกด้วย
อืม
คราวนี้จากผมที่เคยร่วงอยู่แล้วคุณผู้ชมกลับร่วงหนักกว่าเดิม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาของออยก็คือเริ่มเปลี่ยนแชมพูจากขวดละสี่ร้อยไปยันขวด สี่พัน
อืม
ผมก็ยังร่วง
ค่ะ
ยังไม่พอหลังจากนั้นก็เลยลองกินยาปลูกผมดูบ้างตามเว็บฟงเว็บไซต์ที่เขาว่าดีคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าผมมันขึ้นพี่ด้า
ค่ะ อืม
แต่ของแถมที่มันมาด้วยก็คือขนหน้าขนตัว
มันไปหมดเลยมันขึ้นมาหมดเออ
มันขึ้นมาหมดเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยหยุดกินพอหยุดกินปุ๊บผมก็ร่วงเหมือนเดิมค่ะจนล่าสุดเนี่ยคือได้ไปเจอกับพี่ออนอนอนง
ค่ะ
นางสาวไทยของเราคนนี้ค่ะทั้งสวยนะคะแต่สิ่งแรกที่ออยเห็นและสะดุดตาที่สุดก็คือผมพี่ออนคือทั้งดกทั้งดำทั้งหนาทั้งแน่นออยเลยเดินเข้าไปหาพี่ออนค่ะพี่ออนพี่ออนเคยผมร่วงบ้างไหมคะ
ค่ะ อืม
ผมแน่นมากขนาดนี้พี่ออนหยิบขวดนี้ขึ้นมาให้ออยดูค่ะก็คือพี่ออนบอกว่าพี่ออนใช้ขวดนี้
อื
ด็อกเตอร์เอช
ม
hairtonic นะคะซึ่งตัวนี้เป็นของรุ่นน้องพี่ออนเองซึ่งเป็นเภสัชกรนะคะแล้วก็เปิดโรงงานคิดค้นสูตรขึ้นมาเองแล้วก็วิจัยมานานกว่าสิบปีนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
และมีรีวิวเนี่ยคุณผู้ชมที่ใช้เนี่ยเยอะมากและใครๆที่ใช้แล้วเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าผมจะร่วงน้อยลงแล้วก็ผมเนี่ยก็จะขึ้นเยอะแล้วก็ผมจะหนาขึ้นนะคะแต่ตอนแรกที่ออยได้มาจากพี่ออนเนี่ยต้องบอกว่าออยก็ยังกังวลนะว่ามันจะขึ้นได้จริงๆหรอเพราะหัวเราล้านเยอะมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยลองใช้ไปสักระยะหนึ่งตื่นนอนมาคือเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยตามที่นอนตามที่นอนหมอนเหมือนต่างๆมันไม่ร่วงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอเราสระผมเสยผมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ร่วงติดมงติดมือมาอีกเลย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกดีมากค่ะแล้วเราเริ่มรู้สึก happy ประมาณหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมผมมันเริ่มยาวไวขึ้นนะคะเนี่ยผมแต่ก่อนเนี่ยจากยาวยากยาวช้า ก็ยาวไวแล้วก็มันไม่ขาดง่ายคุณผู้ชมแต่ก่อนนะถ้าดึงแบบนี้หลุดติดมือมาเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ทุกวันนี้คือผมดูมีน้ำมีนวลมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะลูกผมคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
พี่ด้าเห็นไหม
นี่ไงรูปผมเต็มเลย
เยอะมากคือ่แต่ก่อนเนี่ยหัวออยจะล้านตรงจุดเนี้ยเยอะมากออยก็เลยฉีดสเปรย์ตรงเนี้ยเยอะมากซึ่งพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกผมเนี่ยก็ขึ้นเยอะซึ่งตัวนี้ทำให้เรารู้สึกดีมากแล้วก็มีความสุขจริงๆคุณผู้ชมกับการที่เรามีความมั่นใจซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะในขวดของ
ใช ค่ะ
Dr.h hairtonic เนี่ยเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
แล้วก็มีสมุนไพรนะคะกว่า ยี่สิบสี่ ชนิดนะคะซึ่งเขาเนี่ยเมื่อฉีดตรงไหนจะขึ้นตรงนั้นและช่วยหยุดผมร่วง
อืม
เร่งผมยาวและสร้างผมใหม่ด้วยนะคะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวออยจะฉีดลอง
ค่ะ
test ให้ดูให้พี่ด้าเห็นเห็นเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมออยฉีดแบบเนี้ยฉีดเยอะมาก
ค่ะ ก็คือฉีดตอนผมหมาดๆหรือผมแห้งฉีดได้ไหมก็ฉีดได้
ใช่ ผมแห้งก็ฉีดได้เนี่ยพี่ด้าแล้วมันไม่มีกลิ่น
เออ ใช่ ไม่ ไม่มีกลิ่นใด ๆ เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะและคุณจะรู้สึกได้ว่าผมมันจะขึ้นไวมากนะคะและได้รับรางวัลการันตีมากมายเพราะว่าใครๆใช้แล้วเห็นผลผมขึ้นดกดำนะคะดังนั้นวันนี้คุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมบางผมยาวช้าผมงอกไวอ่ะวันนี้คุณผู้ชมคะโทรมาเลยค่ะที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ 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 อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล ปกติคุณผู้ชมคะพี่ดาบสามขวดนี้เกือบ
ค่ะ ค่ะ
สองพัน บาท
อืม
แต่ถ้าวันนี้คุณผู้ชมโทรมาทัน เก้าสิบเก้า สายแรกที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 นะคะวันนี้ออยลดพิเศษให้เหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท ยังไม่พอวันนี้วันหยุดพี่ด้าค่ะ
อืม ค่ะ
ออยจัดเพิ่มให้พิเศษค่ะอีกหนึ่งขวดฟรีไปเลย
ค่ะ
และวันนี้ยังมามอบพิเศษเพิ่มเติมนะคะกับพระพิฆเนศปางประธานพรให้อีกหนึ่งองค์
อา
เฮงปังดังทันสงกรานต์แน่นอนนะคะวันนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมในเซตเนี้ยห้าชิ้นเกือบ สามพัน บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ต้องรีบกดและโทรมาให้ทันนะคะที่ศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล คุณผู้ชมจะได้รับทั้งหมดห้าชิ้นนี้นะคะเกือบในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก่อนได้
ค่ะ
และภายในหนึ่งเดือนคุณผู้ชมการันตีและมั่นใจได้เลยว่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาวสร้างผมใหม่นะคะในห้าชิ้นนี้ทั้งเซตเนี่ย
ค่ะ
ลดเหลือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่คุณผู้ชมต้องรีบโทรให้ทันที่
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล นะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันจริงๆว่าผมยาวขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ผมหนาขึ้นไปดูเคสคนนี้กันดีกว่าซึ่งพี่อ๋อมคนนี้ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนี้แต่ก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมเขาจะบางจะล้านเป็นไข่ดาวเลยแต่พอหลังจากที่ใช้คือผมมันดกมันดำมันขึ้นหนาขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ไปดูป้าจุ๋มค่ะป้าจุ๋มเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือพูดง่ายๆวางสองนิ้วเนี่ยไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันล้านมันเย็นวาบเลยแต่พอหลังจากที่ใช้ค่ะคือผมมันขึ้นทุกรูขุมขนทุกอนูเลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นผลและออยเองเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าผมเนี่ยแต่ก่อนที่มันแสกกลางเนี่ยไม่มั่นใจแล้วมันขึ้นทุกรูขุมขนคือรู้สึกว่าผมเนี่ยมันขึ้นดกดำหนาขึ้นนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาผมร่วงง่ายผมบางผมยาวช้าหรือผมงอกไว
อืม
วันนี้นะคะหรือว่าคุณจะเป็นกรรมพันธุ์หรือเป็นฮอร์โมนคุณแม่หลังคลอดก็ตาม ผมร่วงเยอะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากแนะนำกับเซตเห็นผลนี้
ค่ะ
ให้ลองเปิดใจลองใช้ดูคุณผู้ชม แล้วคุณจะรู้สึกประทับใจเลย แต่คุณผู้ชมต้องรีบกดมาให้ทันค่ะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล นะคะคุณผู้ชมจะได้รับไปเลยนะคะกับสเปรย์สี่ขวดนะคะ
ค่ะ
และพระพิฆเนศอีกหนึ่งองค์
ค่ะ
ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่คุณผู้ชมต้องรีบโทรแล้ว พี่ด้าขาตอนนี้รู้สึกว่าสายเนี่ยเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด สายแล้ว
โอ
ทำยัง้ไงดีอะพี่ด้า
เพิ่มได้ไหมคุณหน่อยเพราะว่าวันหยุดนะเขาจะได้โทรกันยาวๆได้ไหม
เอาอย่างนี้ละกันนะคะ ดีเลยพี่ด้าเอาอย่างนี้ละกันออยอยากให้คนไทยทั้งประเทศผมขึ้นออยเพิ่มให้อีกสองร้อยสาย
อ่า
แต่คุณผู้ชมต้องโทรให้ติดนะคะที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล คุณผู้ชมจะได้รับไปเลยทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
พี่ด้าคะหลายๆคนที่มีปัญหาทั้งผมร่วง
จริง
ผมบาง
ค่ะ
ผมแบบงอกไวบ้างโอ้หรือผมขาดง่ายแบบนี้มันเครียดจริงๆนะแล้วหลายคนไม่มีความมั่นใจดังนั้นวันนี้ออยอยากให้ทุกคนค่ะกลับมามีรอยยิ้มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกับเซตเห็นผลนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับไปเลยกับทางด้านของ
มันเครียดนะ ค่ะ ค่ะ ใช่
Dr.h hairtonic สเปรย์สี่ขวดนี้พร้อมกับพระพิฆเนศนะคะปางประทานพรขอพรแล้วสำเร็จแล้วศักดิ์สิทธิ์มากนะคะอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับไปเลยทั้งหมดนี้ห้าชิ้นในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะและตอนนี้สายเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าสาย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยต้องรีบเลยนะคุณผู้ชม
โอ้ย
เพราะว่าคุ้มมากสำหรับโปรนี้เป็นโปรวันหยุดด้วยนะคะย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ ได้เลยค่ะเซตเห็นผลวันนี้นะคุณผู้ชมได้รับไปทั้งหมดห้าชิ้นนี้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่คุณผู้ชมต้องรีบกดมาให้ทันค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์นะคะหรือฮอร์โมนหลังคลอดหรือผมร่วงผมงอกไวผมล้านเป็นไข่ดาววันนี้คุณผู้ชมคะเซตเห็นผลค่ะรีบโทรมาจองสิทธิ์ดีกว่ากับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ ไลน์ แอด เทเลเซล คุณผู้ชมจะได้รับไปเลยทันทีห้าชิ้นนี้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามได้ใหม่กับวันรับแขกวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ